มึงจะตัวใหญ่ขนาดนี้นะ ตึงตึงตึง คำเตือนก่อนดูคลิปนี้ขอให้พวกท่านเบาเสียงซาว หรือให้ลดเสียง เพราะในภายในคลิปนี้อาจจะมีเสียงที่ดังหลักแหลมหนักแน่นถึกทนเอาง่ายๆมึงเบาเสียงก็พอ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับก็อยู่กับผมอ่า Remember Me นะครับก็เนี่ยแหละเกมเนี้ยแหละประเดิมเกมแรก <laughs> ก็เกม Agar Thailand นะเป็นเซิร์ฟไทยนะฮะผมก็ตั้งชื่อว่าคุยนนจะแดก
เขาสอนวัด
มาแล้วนัดเจอนัดเจอกัน
เฮ้ยอย่าเพิ่งกินกู
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
จะเจอกันตรงไหนอะสายบนแล้วกัน
อยู่ไหนอะ
กำลังไปบน
บิ๊กเองบิ๊กเองแป๊บนึงบิ๊กเองบิ๊กเองอย่าพึ่งอย่าพึ่งบิ๊กเองบิ๊กเอง
เออไปสายบนเลยสายบน อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าอย่า
ตาย แต่ว่า
เฮ้ยกูอยู่ซ้ายบนแล้ว
อย่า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 เฮ้ยกูเพื่อนแดกอ่ะนั่นนั่นปล่อยว่าวเลยสับขาเราแบบเลยเนี่ยว่าเซ่
ซ้ายล่างใช่ปะ
เฮ้ยตามจังเลย ตอนนี้ใครตัวใหญ่บ้างวะมาแดกวันนี้
พี่พี่อยู่พี่อยู่อันดับห้าตอนนี้
เฮ้ยมาแดกมัน เร็ว
อยู่ไหนอะ
หยุดมากลางเดินไปสายบนเร็ว
แต่มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะดีมันแบบสองตัวเข้าใจปะ
เฮ้ย อ่ามันก็สองตัว ได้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 เฮ้ยโอ้โหชิบหายแล้ว ชิบหายมันติดบอลแล้วยังไม่ติดสายติดสายแล้วกูจะโดนแดกแล้วกูจะแดกแล้ว
อยู่ไหนวะ
มันรวมร่างไงดีวะ
เฮ้ยดูดิจัมโบ้อ่ะจัมโบ้เนี่ยจัมโบ้มันติดอันดับสามตัวเรียงเลย
ว้า
โทษทำทำไมดี
โอ้
เฮ้ยทำไมเมื่อกี้เมื่อกี้เรานี่
เอาเว้ย เฮ้ยว่าไงโอ้โหเจอแล้วอ่ะเราจะอุ้ยโอ้ย
กินแบบกินกันเองไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้
สายล่างสุดเลยวัด ไหนวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมีสูตรมีสูตรเห็นเห็นตัวใหญ่ๆป่ะเราก็ล่อ
ไอ้ชุด เออ
เนี่ย
เฮ้ย
ไปที่
เจอมึงแล้ว
เนียนเนี่ย
หนามเลยแล้วก็ยิงตัวเล็กๆรอใส่หนามอ่ะเออให้หนามมันกระจายแล้วไป
ไล่กินเลยไล่กินเลย
อ๋อ
มากิ๊ก
โดนตัวใหญ่
จับเลยเพื่อนเอ้า
วัดวัดวัด
มึงแดกตัวกู ไอ้เหี้ยไปแล้ว
โอ้ยลงล่างสักทีลงล่างลงล่าง
เออ
ไอ้เหี้ยกูมาข้างล่างแล้วกูหนีมึง
ลงล่างไงวะเนี่ย
<laughs> มึงเพื่อนปาล์มมึงยังอยู่ดีไหม
ไม่รู้อ่ะมันต้องแบบลากน้องไปเรื่อยๆแล้วมันจะลงล่างมั้งหญิงก็พยายามอยู่
เออ
มึงยังอยู่ไหมเนี่ยปาล์ม
เออใครมาวะถอยก่อน
ใครใครใครอะหลังกูอะมึงแดกได้มึงก็แดก
ไอ้ปาล์มมึงยังอยู่ไหมเนี่ย
มันตัวใหญ่กูกูปะวะ
ตายแล้วกูเกิดใหม่แล้วนี่ไงนี่ไงใครวะเนี่ย ดับเบิลยู ทีวาย
เฮ้ย
น่ะ
ดีโดนโดนควยปาล์มจะแดกเหรอโดน
เฮ้ยมึงจะแดกกูทำไม
โดน เอาเหรอพวกกันเหรอวะ
เฮ้ยใครวะเฮ้ยใครก็ได้ช่วยกูด้วยใครก็ได้ไอ้ท็อปอย่า
เฮ้ยอันดับยี่สิบโว้ยเฮ้ย ไอ้ ไอ้ไอ้
ท็อปอย่าแดกกู
กูจะแดกมึงเด็ก
ท็อปอย่าแดกกูมึงช่วยกูดี
แดกแม่งเลยแดก
เฮ้ยกูจะโดน
กูจะโดนแดก
แม่งเลย
เออนั่นแหละ
นี่ไงนี่ไง
เอ้ามึงแดกพวกกันเองทำไม
แดกกูเหรอ
เอาเว้ยเอาเว้ยเฮ้ยอะไร
ท้องแบ่งตัวให้กูหน่อยกดกด
อดอด
W อ่ะกด W
ตองตองอยู่ไหนกันเราอยู่อันดับสี่เนี่
กูไม่ได้ไงกูไม่ได้
เอาเว้ยเอาเว้ย
ไอ้ท้องมัน
ยแข็ง
นี่ดิ
สิบ
จะกินเขา
มากเลย
เก้าเว้ยสิบเก้าเว้ยเอา
อ่ะ เอ้า
เอา
เว้ย
มึงแบ่งตัวให้ใคร
ไอ้ยี่นี่ไอ้ยี่นี่ฮึฮึฮึเอาแบ่งให้กูด้วยนะเมื่อกี้
มึงเอาไว้กู มึงจะแดก
เว้ยเสียใจว่ะแดก
มึงจะแดกกู
โทษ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 
<laughs> มาแล้วไอ้ตอนนี้กูเอ็กกูฟาร์มของอยู่เนี่ย
มึงกด W ดิ W W
เฮ้ย โหหน้ามกูตีดิแดกแม่งเลย
ไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งขอเป็นพวกปะวะ
อยู่คนเดียวเหมือนกัน
เออมันจะขอเป็นพวกเว้ย
โอ้โหแดกหมดเลยทีเดียวครับ
กด W ที่เพื่อน W หญิงขอแบ่งตัวให้ปาหน่อย
กูอันดับสิบอะเป็นไงล่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหนขวาบนเหรอ
วันมาหาพี่ แล้ว
มาหาแล้วนี่ไงมาเอ้ยอยู่บนแล้วเว้ยนี่ไงแบ่งตัวให้กูเบิ่งเอ้ยหญิงหญิง
เฮ้ยเฮ้ย
แบ่งแบ่ง
ยิงมันยิงมัน
แบ่ง เออแบ่ง
เฮ้ยช่วยกันกินดิ
แอคเองนี่แหละ
เล่นเหี้ยเลยน่ะ
แบ่งแบ่งดิแบ่งแบ่งโอ้ยแบ่งแบ่ง
เฮ้ยนนท์หลุดหลุด
ไอ้โอ้โหปลาแม่งแย่งแล้ว <laughs> แบ่งมา
ไม่เดี๋ยวไปหานนท์ให้หญิงเป็นตัวหลักแล้วเราสองคนไปหากินหนามสีเขียวแล้วมาให้หญิงตัวเล็กเราอ่ะ
เดินโคตรช้า
เออ
อุ้ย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 อะไรวะนะ
ไปเว้ยไปเว้ยเราเล่นเป็นทีมเว้ย teamwork full team
นนท์อย่ามาเดินใกล้พี่มากเดี๋ยวดูด
ไอ้มึงมึงมึงนำหน้าดิเดี๋ยวกูดูท้ายให้หญิง
ไอ้กูกินได้ปะวะเนี่ย
เออกูดูนาย
เฮ้ยผมอิสระจัดนี้ผมรักอิสระ
ใหญ่เกิน
เฮ้ยนี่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 
เฮ้ยนนท์ไอ้นั่นแหละแบ่งตัวแม่งเลยแดกแม่งเลย
แดกมัน
กินได้
กูนึกว่าจะแดก
แดกมัน
เหี้ย
แดกมัน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
แดกแดกโอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยหญิงแดกตัวเล็กไว้แดกแดกวับ
เฮ้ยฟาง
หญิง หญิงหญิง
เฮ้ยกูแดกเองอยู่เฉยอยู่เฉย
เอาดิเอาดิมาแล้วมาแล้ว
แดกอุ้ยอุ้ยไม่ถึง
เดี๋ยวมึงแดกกูหรือกูแดกมึงเนี่ย
กูใหญ่เกินไปแล้วมึงอ่ะ
พี่ท็อปผมล่อ
เฮ้ยเอาฟางมาให้
เอา
ตีนมาแล้วพี่
กินหน่อยดิ
ใหญ่ไป
จะ
เออ
ละ
แดกมัน
กูล่อตีนมาให้
โอ้โห
เดี๋ยว
แล้ว
ใหญ่ไปละ
หญิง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 ไปเอาไอ้
รอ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 
โอ้ยโอ้ย
ตัวนั้นมันจะกินปาล์มอ่ะ
แดกเออ
โอ้ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นไปหานนท์กันอยู่
เรามาเป็นทีมเว้ย
โอ้ย
กูไม่เกี่ยวกูหนีก่อนกูไม่
เนี่ยเนี่ยหญิงหญิงหญิง
ได้ป่าวะ
เกี่ยว
ได้ได้ได้หญิงหญิงได้ได้ได้
ได้ป่าวะ
เฮ้ยรอแม่งเลยเนี่ย
ไม่ได้แล้ว
เนี่ยโอ้โหเฮียน่ารักดีเฮียไล่เลย
หญิง
เฮ้ยได้ได้ได้สู้ได้เราสู้ได้หญิงนี่แดกไปเออ
เดี๋ยวไม่ได้
เฮ้ย
ไม่ได้ว่ะเราต้องแบ่งไว้พี่อีกอะ
เอาเหรอ แบ่งเหรอ
แบ่งให้ตัวด้านหน้าพี่ด้านหน้าเออ
เออนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไป
แบ่งไว้อีก
อุ้ย
นนท์นนท์ระวังตายนนท์ระวังตาย
อุ้ย
นนท์อย่าตัวเล็กมากนะเว้ยถ้านนท์ตัวเล็กมากเกินไปนนท์จะตายเว้ยนนท์จะ
เออนนท์ระวัง
นี่นี่นี่
โดนหญิงดูดเข้าไปเว้ย
อุ้ยจบเลยไอ้เหี้ยพ่อมึงตาย
ใช่ มันไม่ยอมว่ะมันไม่ยอมว่ะ
เออแล้วไม่ต้องตามแล้วแหละ
เดี๋ยว ไอ้หญิง
เฮ้ยได้
โอ้
ไปได้ไงแบบนึง
กูต
ตามกิน
เหี้ยหน้า
าย
ไม่ได้
ตัวโคตรใหญ่อะวะ
ก็เป็นเกม อาก้านะครับก็อย่างที่หน้าคลิปบอกไปแล้วอ่ะ ก็ถ้าผมทำผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็ผมจะทำผลงานออกมาเรื่อยๆนะช่วงเดือนนี้นะอ่ะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่มารับชมกันนะครับขอบคุณครับ ครับ หากท่านดูคลิปจบแล้วอย่าเพิ่งลืมกด Subscribe and กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ